สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัชกลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเครื่องหมายที่เกิดบนมือจริงนะครับหลายๆท่านนะครับสนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับแต่เห็นเห็นเส้นต่างๆมากมายนะครับ เครื่องหมายต่างๆที่เกิดบนมือแล้วไม่รู้จะแปลว่ายังไงนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเครื่องหมายให้ฟังนะครับเช่นดอกจันสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับเกิดบนมือจะอ่านอย่างไรแปลอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างสำคัญนะครับเปรียบเหมือน เราเอาตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนคู่เทลงบนมือนะครับเอาสระวรรณยุกต์เทลงบนมือนะครับ ถ้าเราไม่รู้หลักในการอ่านเนี่ยมันก็จะ แปลไม่ได้ความนะครับแต่ถ้าเรารู้เรื่องเนินเส้นเครื่องหมายนะครับ เราก็จะอ่านเรื่องออกเป็นฉากๆนะครับ แล้ว ถ้าเราวัดอายุเป็นเนี่ยเราจะแปลความได้นะครับพยากรณ์ได้ออกคำพยากรณ์ได้นะครับ อ่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปเริ่มรับชมกันครับ ก่อนอื่นครับท่านที่มีตำราก็สามารถเปิดดูไปได้นะครับผมหยิบจาก ชั้นประถมกบทที่แปดหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยสิบห้านะครับ ใครไม่มีก็ไปหามาอ่านได้นะครับอ่ะต่อไปครับ เครื่องหมายแรก เดี๋ยวผมเขียนไปด้วยเลยนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับส่วนใหญ่ เครื่องหมายบวกบนมือเราจะรู้ได้ว่าบวกก็คือเครื่องหมายที่ตั้งฉากเห็นไหมฮะ ก็จะ ตั้งฉากเป็น เหมือนเครื่องหมายบวกนะครับอาจจะหมุน หมุน หมุนไปอย่างนี้ก็ได้ แต่ ตั้งฉากนะครับลักษณะที่ส่วนใหญ่ให้ผลทางชั่วร้ายนะฮะทำให้เสียหาย อุปสรรคในชีวิตนะครับ อย่างไร ถ้าเราดูนะเส้นชีวิตเราสมมุตินะผมเขียนให้ดู ทุกๆเส้นที่มาตัดตั้งฉากเรา นะครับ ตั้งฉากเนี่ย ก็จะแปลเป็นอุปสรรคที่เกิดจากชีวิตเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับ แล้วอุปสรรคนี้เกิดจากเรื่องอะไรเราก็ดูเส้นบรรยายนะครับ นี้เกิดเกิด สมมุติเส้นนี้เกิดจากคู่ครองมาชนนะครับต่อไป เราก็อ่านไปเรื่อยๆวัดอายุว่าได้เท่าไหร่ เราก็จะบอกว่าอุปสรรคที่เกิดในชีวิตเราเนี่ยคืออะไรนะครับ เส้นเครื่องหมายบวกเนี่ยจะแปลเป็นอุปสรรค ส่วนใหญ่จะแปลเป็นเรื่องอุปสรรคในเกิดเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ แต่ถ้าในสองตำแหน่ง นะครับจะเกิดผลในทางดีเช่นเนินอารมณ์แล้วก็เนินเรื่องคู่ เนินอารมณ์และเนินเรื่องคู่คือบริเวณไหนก็คือบริเวณนี้ บริเวณนี้เนินเขาเรียกเนินอารมณ์ บริเวณนี้เรียกเนินเรื่องคู่ ถ้ามีเครื่องหมาย บวกเกิดขึ้นลักษณะนี้เห็นไหม เครื่องหมายบวก สองจุด อันนี้ไม่มี แต่ถ้ามีก็จะเป็นลักษณะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า บวก เล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้าใหญ่ๆก็แปลเป็นพลังที่เยอะนะครับ ในเนินอารมณ์บริเวณนี้ก็จะแปลเป็นการมีคู่ครองที่ดี ใครมีเส้นนี้ จะมีคู่ครองที่ดีนะครับ ช่วยเหลือให้ชุ่มชื่นจิตใจนะครับ คู่ครองจะคอยช่วยเหลือดูแลอุปถัมภ์เราดีนะครับ ดูแลเราดี ใครมีตรงนี้คู่จะดี หรือในเดินเรื่องคู่ คู่ก็จะพูดจาดีนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็คู่ก็จะไม่ค่อยบ่น พูดจากับเราดี พูดไพเราะสนอหู ฟังแล้วลื่นหู ลักษณะเงี้ยนะครับ ได้คู่ดีสองจุด ต่อไปครับ เครื่องหมายที่สองก็คือเครื่องหมายคูณ คูณก็คือทำมุมแหลมๆ เห็นไหม มุมตรงนี้จะแหลมๆหน่อย เป็นเครื่องหมายคูณนะครับ เครื่องหมายคูณจะแปลว่าช่วยเหลือนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดในเนินสำคัญนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกเส้นผู้ช่วย ไปช่วยเหลือ ช่วยเหลือเรื่องอะไรเราก็จะอ่านไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ช่วยเหลือนะครับ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นช่วยเหลือเรื่องหัวใจนะครับ ก็จะ ส่วนใหญ่จะแปลเป็นช่วยเหลือยกเว้นบริเวณเนินโลกลักษณะเส้นนี้ ก็จะแปลเป็นความเครียดวิตกกังวลกุ้มใจลักษณะเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดบนเนิน เกิดบนเส้นชีวิตก็จะเป็นเรื่องหนี้สิน อ่ะ เดี๋ยวผมลบให้ดูก่อนนะครับ เส้นที่ลากลงจากเส้นชีวิตนะครับ เส้นที่ขีดลงมาเนี่ย แล้วก็ขีดขึ้นไป ลักษณะนี้สามเหลี่ยมเล็กๆก็จะแปลเป็นเรื่องหนี้สิน เหมือนเจ้าชะตาท่านนี้มีหนี้สินก้อนเล็กก้อนหนึ่งก่อนนะครับกำลังจะหมด ก็สร้างหนี้สินขึ้นมาก้อนใหม่นะครับ เป็นหนี้สินยาวๆ ลักษณะอย่างเงี้ย มีหนี้สินสองก้อน แต่การสร้างหนี้สินเนี่ยมีเส้นที่พุ่งขึ้นเนี่ยก็เป็นเส้นการปลดหนี้ ลักษณะนี้ก็จะบอกเรื่องหนี้สินของเรานะครับ ต่อไป แบบที่สามก็คือเครื่องหมายสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ยมีทั้งสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หน้าจั่วก็คือเอ่อสามเหลี่ยมด้านเท่ากันนะครับ หน้าจั่วก็แปลอย่างเงี้ย อ่า หน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือหักเข้าเส้นชีวิต ลักษณะก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่า ก็เป็นสามเหลี่ยม ก็จะแปล ถ้าแนบเส้นชีวิตแปลว่าร่างกายไม่ดี ถ้าแนบเส้นชีวิตหน้าจั่วแปลว่าการเจ็บป่วยนะครับ อีกอันนึงก็คือลักษณะอย่างเงี้ย แนบเส้นชีวิตก็จะบอกหาเงินไม่พอใช้นะครับ หรือว่าแนบเส้นหัวใจก็ความรักช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ อ่ะ เรามาดูสามเหลี่ยมแนบเส้นชีวิต ลักษณะนี้มีเส้นประสาทสมองมา เส้นชีวิตนะครับ เส้นวาสนาปลายแตกด้วย ลักษณะนี้ก็จะบอกว่า สามเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมก็จะเข้าว่าหาเงินไม่พอใช้บอกว่าตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไป จนถึงเกือบ สามสิบห้า เกือบ สิบ ปีนะครับเป็นชีวิตที่ค่อนข้างลำบากนะครับก็จะเหนื่อยนะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะเครียดกลุ้มใจเป็นบ้าแทบเป็นบ้านะครับมีเส้นประสาทสมองมาตัด นะครับ ก็คือเรื่องเงินเนี่ยทำให้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับหาเงินก็ไม่พอใช้เดือนชนเดือนลักษณะเนี้ย เขาเรียกหาเงินไม่พอใช้ยิ่งใหญ่ ก็จะแปลเป็นเรื่องที่ เกิดกับเราในชีวิตเรายาวนานนะครับหรือสามเหลี่ยมที่หักเข้าเส้นชีวิตก็คล้ายๆหนี้สินนะครับลักษณะนี้เห็นไหม หักเข้าเส้นชีวิตก็จะแปลเป็นการเจ็บป่วยก็ได้บอกว่าช่วงนี้ ชีวิตจะเจ็บป่วยหรือบอกเรื่องอวัยวะก็ได้เช่นช่วงขาหัวเข่าถึงขาเนี่ย จะเจ็บป่วยการเดินจะมีปัญหาลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ต่อไป เราไปดู สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็จะแปลเป็นทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับอยู่ที่ไปเกาะเส้นอะไรนะครับ ลักษณะนี้เห็นไหมมันก็จะมีสี่เหลี่ยมเดี๋ยวผม ลักษณะสี่เหลี่ยม อันนี้ชัดเลย อ่า สี่เหลี่ยมก็ได้สามเหลี่ยมด้วยก็ได้ ก็จะแปลรวมๆกันอ่าอันเนี้ย เส้นสี่เหลี่ยมตัวแรกด้านด้านนี้ก่อนนะครับก็ไปสัมพันธ์กับเส้นอะไรครับเส้นนี้ เส้นมรดกครับ เรื่องมรดกในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งเพราะว่ามีเครื่องหมายดอกจัน ความขัดแย้งศัตรูในเรื่องมรดกเนี่ยครับ แต่มีสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาช่วยป้องกันไม่ให้การถูกทำร้ายหรือการมีคดีความเหมือนจะมีคดีความแต่ก็ไม่มีคดีความ พอไปอ่านประกอบเนี่ย เส้นคุ้มกันเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะ ก็ เจ้าชะตาเนี่ยจะดวงแข็งเนี่ยเส้นคุ้มกันเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายป้องกัน จะเกิดเหตุร้ายก็ไม่เกิดนะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเราลักษณะนี้นะครับก็จะอ่านกัน เกิดเมื่อไหร่เราก็ไปดูวัดจากเส้นชีวิตอายุเท่าไหร่นะครับ อ่ะอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆแต่ผมจะไม่แปลไป หลักๆผมอยากให้อ่านเครื่องหมายออกนะครับแต่การแปลเนี่ยมันก็จะอยู่ในบทต่อๆไปนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าส่วนใหญ่จะแปลเป็นเรื่องรุ่งเรืองลักษณะนะครับดูเจ้าชะตาชิ้นนี้ เส้นวาสนานะครับขึ้นไปชนเส้นหัวใจเป็นวาสนาเย็นใจวาสนาอีกเส้นหนึ่ง ขึ้นไปนะครับมี มาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมก็จะ ยาวไปเลย เนี่ยแปลว่าเจ้าชะตาเนี่ย เป็นชีวิตที่ค่อยๆเจริญขึ้นนะครับชีวิตค่อยๆเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับเป็นชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะครับเส้นวาสนาเป็นวาสนาเย็นใจนะครับจะมีเงินมีทองให้ได้ใช้จ่ายอย่างสุขสบายใจ ใครมีเส้นลักษณะนี้ก็ดีนะครับเป็น วาสนารุ่งเรืองชีวิตรุ่งเรือง นะครับ ลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะแปล บนมือไหนเกาะเส้นไหนก็เอาคำว่ารุ่งเรืองบวกเข้าไปนะครับ เครื่องหมายเกาะนะครับลักษณะนี้ จะมีหลายแบบนะเครื่องหมายเกาะจะแปลเป็นชั่วร้ายอุบัติอุบาทนะครับผิดศีลธรรมมารยาทสังคมวิบัติเสียหายเงินทองเสียหาย ลักษณะนี้เห็นไหมฮะเจ้าชะตาท่านนี้ไม่ค่อยดีนะครับโคนตอนโคนเป็นเกาะใหญ่ๆนะครับเส้นชีวิตเป็นเกาะยาวๆเลยชีวิตไม่ดีนะครับสมองมีปัญหานะครับการเจ็บป่วย เส้นหัวใจความรักมีปัญหาเห็นไหมเป็นเกาะเป็นเส้นโซ่ยาวๆเลยบอกเรื่องคู่ครองก็ไม่ดีชีวิตเกิดมาตั้งแต่เด็กก็เจ็บป่วยมีปัญหา นะครับ แล้วก็เรื่องสมองเจ็บป่วยเป็นเรื่องความเครียดนะครับบนมือเงามือสีดำแนบเส้นเนี่ยเงามือคือเรื่องที่เกิดณปัจจุบัน เหมือนเจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างมีชีวิตไม่ดี กุ้มใจนะครับทั้งเรื่องการเงินชีวิตแล้วก็เรื่องความรักนะครับลักษณะนี้จะแปลไม่ดี เกาะรูปใหญ่ๆรูปคางนะครับเกาะใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ดี นะครับแปลเรื่องหัวใจไม่ดี อันนี้เกาะรูปใหญ่ๆแนบเส้นชีวิตกับสมอง อย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะครับเกาะ ใหญ่ๆก็จะยิ่งใหญ่ยิ่งชัดจะแปลผลทางไม่ดีทางชั่วร้ายนะครับ สัมพันธ์กับเส้นอะไรเราก็จะอ่าน เส้นนั้นประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับเครื่องหมายดอกจัน ดอกจันเนี่ย มีให้ผลทั้งดีและไม่ดีดีเนี่ยถ้าคือแนบ อยู่บน เนิน สำคัญเนี่ยลักษณะนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ บริเวณนี้จะดีนะครับหรือถ้าไป แนบเส้น บริเวณนี้เส้นสมองเนี่ยเขาเรียก อุบัติเหตุเกี่ยวกับสมองนะครับ หรือว่าถูกศัตรูทำร้ายเพราะบริเวณนี้เขาเรียกเนินลับเนินศัตรูนะครับ แต่เจ้าชะตาเนี่ย มีเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมมาป้องกันเพราะงั้น เรื่องที่เกิดก็จะไม่เกิดรุนแรงนะครับลักษณะนี้ หรือ แนบเส้นเดินทางนะครับ อ่าเป็นเครื่องหมายอุบัติเหตุเกิดขึ้นลักษณะนี้ ก็จะเกิดอุบัติเหตุใกล้กับสถานที่ที่จะไปถึงแล้วนะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ช่วงอายุเท่าไหร่เราก็วัดไปนะฮะส่วนใหญ่ เส้นอุบัติเหตุถ้าแนบเส้นชีวิตก็จะแปลกันเป็นลักษณะเสียชีวิตตายโหงตายปัจจุบันก็ได้นะครับเราต้องไปดูว่ามี เครื่องหมายกำกับไหมว่าป้องกันไม่ให้เกิดเหตุนะครับ อ่ะต่อไปครับ เครื่องหมายตัว A นะครับลักษณะตัว A ก็จะแปลเป็น ความเงียบสงบนะครับลักษณะนี้อ่าแนบเส้น เส้นวาสนาเย็นเดี๋ยวผมเขียนไม่ชัด ออกไปนิดนึง นะครับ เส้นวาสนา บอกเรื่องการเงินนะครับเส้นสมองเนี่ยลงมานะครับ แล้วเป็นตัว A เกี่ยวกับเรื่องคู่นะครับลักษณะนี้จะมีแปลเป็นเรื่องคู่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีนะครับหรือเป็นคู่ลับบางคนเป็นรูปตัว A นะครับเส้นวาสนา อาจจะเป็นคู่ลับๆก็ได้ครับผัวน้อยเมียน้อยลักษณะเนี้ย ก็จะแปลได้ หรือบางคนเนี่ย มีเส้นแนบวาสนานะครับที่ช่วงอายุเท่าไหร่เราก็ไปดู นะครับเราก็ไปวัด เนี่ยเป็นรูปตัว A ก็แสดงว่าเป็นเรื่องของ อ่าการได้เงินพลิกแพงสิ่งที่เงินที่คิดว่าจะได้กลับเป็นไม่ได้หรือโชคลาภที่ได้กลับเป็นไม่ได้ก็ได้นะครับ ลักษณะนี้ก็แปลได้หลายอย่างอยู่ที่ ลักษณะของตัว A เนี่ยไปสัมพันธ์กันยังไงเห็นไหมตัว A อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม ซ่อนอยู่ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเครื่องหมายรูปคนรูปคนก็แปลเป็นเรื่องเด็ดขาดกล้าหาญส่วนใหญ่จะเกิดในเนิน อารมณ์นะครับก็จะบอกว่าเราเป็นคน ที่มีความกล้าหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะครับลักษณะก็ เห็นไหมฮะมีหัว มีหัว มีขาลักษณะเนี้ยเขาเรียกเรื่องเครื่องหมายรูปคน นะครับ ต่อไปเครื่องหมายรากไม้ นะครับก็ถ้าแนบเส้นหัวใจ นะครับลักษณะนี้ ก็จะแปลเป็น ความยุ่งยากลำบากนะครับลักษณะนี้ก็คือ ลักษณะนี้ก็จะเป็นถ้าตามเส้นก็คือเป็นเส้นบุตร รากไม้ก็คือเมื่อมีบุตรเนี่ยก็จะมีเรื่องความยุ่งยากลำบากนะครับ หรือบางจุดเนี่ยบางคนเนี่ยเดี๋ยวผมเขียนเส้นนี้ไม่มีนะครับ เป็นเครื่องหมายร้านค้าก็ได้ นะครับ ก็บอกว่า ลักษณะเนี้ย ที่เราอยู่เนินหลักฐานเราเป็น ที่ คนพลุกพล่านนะครับเป็นเครื่องหมายร้านค้านะครับมีถนนตัดผ่านลักษณะเนี้ย ก็จะแปลไปได้นะครับ อ่ะ ทั้งหมดสิบเครื่องหมายนะครับผมทวนให้ฟังนะครับเครื่องหมายบวกนะครับ แปลเป็นอุปสรรคนะครับ ถ้า ในสองตำแหน่งที่ดีก็คือเนินอารมณ์นะครับกับเนินเรื่องคู่ เส้นหมายคูณก็แปลเป็นเรื่องการช่วยเหลือนะครับ เครื่องหมายสามเหลี่ยมก็จะแปลเป็นเรื่องการเจ็บป่วยหนี้สินก็ได้นะครับ สี่เหลี่ยมเป็นเครื่องหมายคุ้มกันป้องกันนะครับหรือถ้าไปติด ไปสัมพันธ์กับเรื่องไม่ดีก็จะแปลเป็นคดีความการติดคุกติดตารางก็ได้นะครับ เครื่องหมาย สี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลเป็นเรื่องอ่าความเจริญรุ่งเรืองนะครับ อุบาทเกาะเนี่ยเครื่องหมายเกาะก็มีหลายรูปแบบก็จะแปลต่างกันนะครับ เกาะเล็กเกาะใหญ่นะครับ เครื่องหมายดอกจันก็จะแปลเป็น ส่งผลรุนแรงนะครับ ถ้าเป็นแนบเส้นเดินทางก็จะเป็นอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตนะครับ หรือว่าถ้าเป็นแนบเส้นสำคัญก็จะแปลเป็นชื่อเสียงโด่งดัง ก็จะมีหลายตำแหน่งที่ แปลทั้งดีและไม่ดีนะครับ ตัว A ก็หมายถึงความสงบเงียบนะครับ การพลิกแพลงก็ได้นะครับ เครื่องหมายรูปคนแปลเป็นเรื่องเด็ดขาดกล้าหาญนะครับ เครื่องหมายรากไม้ก็แปลเป็นเรื่องความยุ่งยากลำบากนะครับ ก็ สิบ เครื่องหมายที่เกิดจากมือจริงวันนี้ผมก็สรุปให้ฟังนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจนะครับ ลองไปหาตำรามาอ่าน นะครับ ตำรามาอ่านแล้วก็อ่าน เรารู้เรื่องเส้นละ เส้นทั้ง ยี่สิบเจ็ด เส้นเนิน สิบสี่ เนิน สาม ช่อง หนึ่งที่ราบนะครับ แล้วเราก็อ่านประกอบกับเครื่องหมายวัดอายุเป็นนะครับ เราก็จะสามารถพยากรณ์เรื่องราวต่างๆได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็สามารถกดติดตามกด Subscribe ช่องผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ สามารถกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนฝูงได้ หรือ สนใจพยากรณ์นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ที่ ไลน์ Official นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดหรือว่าแอดเพื่อน ไลน์ กดแอดนะครับ มี แอดไซน์ Palmistry ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้คงจบนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ